สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ วันนี้ ช่องกษาปณ์เมืองสยาม ก็ได้มารีวิวเหรียญบาทและก็เหรียญสิบบาทที่ น่าเก็บสะสมในเหรียญของ ในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเหรียญกษาปณ์สมัยนี้ถือได้ว่า เป็นเหรียญที่เริ่มมีความนิยมในตลาดนักสะสมไม่ว่าจะเป็น รุ่นใดปีพ.ศ. ไหน ซึ่งการสะสมเหรียญกษาปณ์ไทย มีมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่เงินโบราณ มาจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็น เหรียญเงินตราที่ใช้ในการหมุนเวียนในตลาด การใช้จ่ายต่างๆการสะสมต่างๆมาในช่วง สามปี สองปีสามปีให้หลังในช่วงที่ ปัญหาโรคระบาด โควิด สิบเก้า ที่ แพร่ระบาดทำให้คนนั้น ตกงานกันทำให้คนตกงานเยอะแยะมากมาย และก็ เหรียญกษาปณ์ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของ ท่านที่ว่างงานซึ่งหลายๆคนก็มีในกระเป๋า หลายๆคนก็มี เก็บสะสมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ นักสะสมยุคเก่ายุคใหม่ ก็มีการเก็บสะสมค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยนำออกมา ขายว่าแลกเปลี่ยนในตลาดนักสะสมกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหลายๆเพจ ที่มีการ ประมูล ซื้อขายกันสำหรับเหรียญกษาปณ์ ลุงป้าน้าอาทุกๆท่านสามารถ เข้าไปชมและก็ เข้าไปเป็นสมาชิกในช่องการประมูลเหรียญนะครับเพื่อการซื้อขาย อ่าก็ถ้าเกิด เราจะขายตามบ้านตามช่องตามร้านค้าต่างๆมันจะทำได้ค่อนข้างที่จะยากเราก็ใช้ ออนไลน์ การซื้อขายออนไลน์สมัยนี้เราไม่ต้อง เดินทาง หรือว่าไปเช่าแผง วางขาย ให้เหนื่อยยากลำบากหลายๆคนผมเชื่อว่าทุกคนนั้น ใช้มือถือเป็นและหลายๆคน มีเพจ Facebook ไลน์ Twitter หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นสื่อออนไลน์ เราก็สามารถโพสต์ ขายผ่านทางออนไลน์ได้นะครับนั่นคือลู่ทางต่างๆสำหรับ การซื้อขายที่เก็บสะสมมาทั้งชีวิตแต่ ไม่เคยขายหรือว่าขายไม่เคยได้อาจจะให้คนสมัยนี้ยุค สี่จุดศูนย์ ยุค ห้าจุดศูนย์ ให้ไปเดินซื้อตามบ้านตามร้านค่อนข้างที่จะยากสมัยนี้เราต้องก้าวให้ทันยุคทันสมัยนั่นเองนะครับเอาละ นะครับนั่นคือลู่ทางนะครับเราไปข้อมูลของเหรียญนะครับวันนี้กษาปณ์เมืองสยาม จะนำเหรียญชนิดราคา สิบ บาท และก็เหรียญชนิดราคา หนึ่ง บาทนะครับ ทั้งสองปีพศที่ ค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เราไปชนิดเหรียญ หนึ่ง บาท สิบ บาทก่อนนะครับ เราไปเหรียญ สิบ บาทก่อน เหรียญ สิบ บาทนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญ สิบ บาท กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งเหรียญปีพศนี้ ท่านจะเห็นได้ว่า มีความสมบูรณ์สำหรับวงขอบของเหรียญก็จะเป็น ขอบนิกเกิลและก็ขอบทองเหลืองจะชัดเจนและก็ สมบูรณ์นะครับของปีพศนี้นะครับ ภายในวงขอบระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่เก้านั่นเอง นี่คือข้อมูลด้านหน้า วงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับ เหรียญ สิบ บาทจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่จะเป็นขอบ เหมือนกัน ส่วนด้านหลัง กลางเหรียญ มีรูปพระปรางวัดอรุณราชวราราม ภายในวงขอบระบุประเทศไทยอักษรเบรลและปีพศที่จัดทำเหรียญนั่นเองอ่าแล้วก็ราคา ที่เป็นมาตรฐานนะครับคือ สิบ บาทนั่นเองนะครับ นี่คือเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั้นผลิตออกมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ คือยอดการผลิตของเขานะครับ ปี สี่แปด ส่วนราคา ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ หกสิบ บาทเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ ส่วน เหรียญบาทสองเหรียญนะครับ เราไปเหรียญบาทเลยนะครับ เหรียญบาทเหรียญนี้ ที่ ทุกคนนั้นมีเก็บสะสมคลิปก่อน คลิปก่อนหน้ากษาปณ์เมืองสยามได้เอามารีวิวไปนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีนี้นะครับ อ่าก็ พี่น้องหลายๆคนนะครับก็มีเก็บสะสมสำหรับเหรียญบาทปีพศนี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าวงขอบเป็นเฟืองโดยรอบนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับก็จะมีลักษณะ ที่โดดเด่นนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับปีสองเก้าชนิด ช่อฟ้าสั้นนะครับช่อฟ้าสั้นนะครับเป็นแบบช่อฟ้าสั้นราคา ยู เอ็น ซี นะครับที่เขาประเมินไว้ตั้งแต่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับการซื้อขายตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับตามร้านขายเหรียญต่างๆนั้นหรือว่าตามเพจต่างๆนะครับมีการซื้อขายเหรียญ หนึ่งบาทรุ่นนี้ก็ยังถือได้ว่าเป็น ราคาที่สูงพอได้นะครับหลักพันเลยทีเดียวนะครับที่เห็นซื้อขายกันในสภาพที่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สวยงามยอดการผลิตของเขา สี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับนั่นคือยอดการผลิตของเหรียญปีพศนี้นะครับ อ่าส่วนที่จะมีราคาสูงอีกนั้นก็จะเป็นตัวช่อฟ้ายาวนะครับส่วนเหรียญถัดไปนะครับ เหรียญถัดไปที่ มีการซื้อขายกันนะครับมีการซื้อขายกันที่บอกว่า มีตำหนิหรือว่าเป็น จุดหรือว่าเป็นเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินของชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับตามที่มีการซื้อขายกันนะครับท่านจะเห็นได้ว่าใต้พระบรมรูปนะครับ กล้องทำไมมันไม่ซูมไม่ไอ้นี่ ใต้พระบรมรูปนะครับที่มีเนื้อเกินนะครับเหรียญของปีนี้มีเนื้อเกินเยอะมากนะครับเยอะมากเลยสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีพศนี้ นะครับ อ่าอันนี้ ก็เลยนะครับกษาปณ์เมืองสยามก็เลยนำ เหรียญปีนี้นะครับแบบลักษณะแบบนี้เอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับให้เป็น ตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างท่านจะเห็นได้ว่าคำว่าภูมิพล นะครับสระอูนะครับมันจะไม่เป็นปกตินะครับนั่นคือตำแหน่งที่หนึ่งที่เขามีการซื้อขายกันนะครับและตำแหน่งที่สองที่ขอใช้ ภาษาพื้นบ้านนะครับที่ไหลตรงนี้นะครับตรงข้างๆพอพอสำเภานะครับ อ่าก็จะมีเนื้อเกินออกมานะครับแล้วก็ใต้พระบรมรูปตรงเม็ดกระดุมนะครับ ตรงเม็ดกระดุมนะครับพระบรมรูปอ่าตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยจะชัดเจนนะครับตรงนี้ก็จะมี เป็นติ่งเนื้อเกินนั่นเองนะครับนี่คือเหรียญของปีนี้นะครับที่มีการซื้อขายกันบอกว่าหลักพันนะครับหลักพัน อ่าตัวนี้ กษาปณ์เมืองสยามก็ขายไปสี่เหรียญห้าเหรียญแล้วนะครับสำหรับเหรียญ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยห้าสิบกษาปณ์เมืองสยามก็เคยปล่อยออกไปนะครับสี่เหรียญห้าเหรียญ ก็ค่อนข้างที่จะราคาโอเคนะครับ ส่วน หลายๆคนนะครับที่สอบถามมาว่าเราไปขายได้ที่ไหนนะครับอันนี้ก็อย่างที่กษาปณ์เมืองสยามพูดมานะครับพูดมาข้างต้นนะครับว่าวิธีการขาย เขาทำกันยังไงนะครับสมัยนี้นะครับยุค สี่จี ยุค สี่จุดศูนย์ ยุค ห้าจุดศูนย์ นะครับเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือโทรศัพท์นะครับอินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยอดการผลิต หกร้อยสิบสี่ ล้าน หกร้อยสิบสี่ ล้าน แปดแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะครับนั่นคือยอดการผลิตของเขานะครับส่วนราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินเอาไว้เพียงแค่ สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนการซื้อขายนะครับ ที่มีลักษณะที่แต่ละท่านนั้นต้องการนะครับเราก็จะได้ราคาที่สูงกว่าหน้าเหรียญค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ก็คือเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท เหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทและก็เหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับที่ กษาปณ์เมืองสยามเอามาฝากทุกๆท่านนะครับในคลิปนี้ นะครับ ลักษณะต่างๆก็ให้ดูนะครับดูตามคลิปที่กษาปณ์เมืองสยามแนะนำนะครับ ว่าปีห้าสิบเขาดูตรงไหนบ้างนะครับและก็ ปีสองเก้าเขาดูยังไงนะครับแบบไหนปีสองเก้านั้นมีราคาทั้งสองแบบนะครับมีราคาทั้งสองแบบจะเป็นแบบช่อฟ้าสั้นหรือว่าแบบช่อฟ้ายาวนะครับส่วนชนิดราคาหนึ่งบาทปีพศนี้ก็ ที่ผ่านการใช้งานที่ไม่มีความพิเศษอะไรก็ ยังไม่มีราคานะครับมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้กษาปณ์เมืองสยามขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับกษาปณ์เมืองสยามได้นำข้อมูลต่างๆเอามาถ่ายทอดฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้ในคลิปต่อๆไปนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูล ใหม่ๆจากช่องกษาปณ์เมืองสยามนะครับอ่าเดี๋ยว คราวต่อไป น้องอันอันนะครับอาจจะได้มารีวิวเหรียญฝากทุกๆท่านได้นะครับเนื่องจากว่าน้องเขาก็ต้องมีเหรียญพิเศษนะการศึกษานะครับ กำลังศึกษาอยู่นะครับ ยังเรียนนะครับยังเรียนประถมอยู่นั่นเองนะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะมารีวิวนะครับมารีวิวเหรียญก็เลยให้ตัวแทนนะครับตัวแทนก็ มาดำเนินการแทนนะครับเพื่อไม่ให้ช่องนั้น หยุดชะงักนะครับก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับช่องกษาปณ์เมืองสยามนะครับจะนำข้อมูลดีๆเอามาฝากทุกๆท่านในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ